ร้านโหงวโภชนาย้ายแล้วนะรู้เปล่า ตอนนี้เขาย้ายร้านใหม่ปังกว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมมีที่ส่งอาหารด้วย ครัวก็ใหญ่มีโต๊ะกว่า แปดสิบ โต๊ะเลยนะ ขึ้นไปกันเลยค่ะ ชั้นหนึ่งกับชั้นที่สองเต็มแล้วนะคะ ก็เลยได้ชั้นที่สามค่ะ สมัยก่อนนะคะ นั่งกินแบบไม่มีแอร์ตอนนี้มีแอร์สบายมาก แล้วนี่ก็คืออาหารทั้งหมดนะคะ มี เจ็ด จานค่ะ นี่คือกินไปแล้วบางส่วนนะ เมนูที่ปังที่สุดของร้านนี้นะคะ ก็คือไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ มันอร่อยจริงๆ กินตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยจนจะถึงหลักสี่แล้ว อร่อยเหมือนเดิม เมนูถัดไปคือไก่นรกค่ะ แต่ว่าไม่ได้เผ็ดนรกสมชื่อนะ ต่อมากระเพาะปลาผัดแห้งเป็นจานเด็ดอีกจานที่ควรสั่งอย่างที่สุด เราสามารถเลือกโปรตีนได้นะคะ จะเป็นไก่หรือว่าทะเล เดี๋ยวจะบอกว่าไม่กินผักกินผักบ้างแขนงหมูกรอบจ้า แขนงอ่อนมากกรอบอร่อย ใครสายข้าวต้มแนะนำเลยหมูสับหนำเลียบรสมาก กลิ่นหนำเลียบคือมาครบ จานถัดไปจัดยำยำแบบตัดเลี่ยน น้ำยำที่นี่อร่อยทีเดียวเชียว ร้านนี้เป็นข้าวต้มเป็นที่หนึ่งในดวงใจเป็นหนึ่งไม่มีสอง ชิงขอแนะนำเลยว่าร้านนี้ห้ามพลาด